การดูดซึมของสารอาหารทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ลำไส้ การตกค้างของอาหารเก่าในมื้อก่อนๆก็จะอยู่ที่ลำไส้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นผนังของลำไส้เนี่ยเวลาที่เราเห็นเป็นไส้ของคนในท้องเล็กๆแบบนี้มันมีความยาวถึง 27 ฟุต หรือว่าประมาณ 8 เมตรครึ่งที่อยู่ในท้องของทุกท่าน เพราะฉะนั้นมันยาวขนาดนี้เนี่ยแม้กระทั่งสายยางที่เราฉีดเพื่อล้างนะคะ สนามหญ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ใช้ไปสักปีหนึ่งมีตะไคร่ขึ้นไหมคะ2 ปีดำปีมีเคยมีบ้านใครใช้สายยางมา30 ปีไหมคะ ไม่เคยนะคะ เพราะมันดำเป็นตะกอนแม้กระทั่งน้ำประปาที่เราคิดว่าสะอาดมันก็สร้างตะกอนได้ เพราะฉะนั้นในลำไส้ของคนที่เราคิดว่าสะอาดเนี่ยมันก็จะมีตะกอนแบบนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตง่ายๆว่าคนนี้เนี่ยลำไส้ดีไม่ดีนะคะ 1 สังเกตในแง่ของลมหายใจของเขาว่าเหม็นไหม 2 ดูที่หน้านะคะ ถ้าผิวพรรณสะอาดดีนะคะ รูขุมขนไม่มีจุดดำๆแสดงว่าลำไส้ยังไม่ค่อยมีปัญหามากนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่คุยด้วยแล้วไปกลิ่นไส้เน่ามีกลิ่นตัวนะคะ ตามตัว อันที่สองคือ เวลาเขาเรอจะเหม็นมาก หรือให้เขาสังเกตจาก ผายลม เพราะฉะนั้นถ้าผายลมออกมาเหม็น แสดงว่าข้างในเหม็นไหมคะ เหม็นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเรามีนะล้างลำไส้ใหม่ล่าสุดไม่ต้องสวน ทานไป3 วันแรกเนี่ยไอเหม็นที่สุดในร่างกายเนี่ยออกมามันเหม็นเท่าอายุจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นพอมันเหม็นออกไปแล้วปุ๊บเนี่ย ร่างกายเอาของเน่าๆออกนะคะ ประมาณวันที่7วันที่8เนี่ยผายลมเนี่ยไม่เหม็นเลยนะคะ อันนี้คือมั่นใจ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ท่านพูดได้เต็มปาก เพราะว่าเวลาที่เอาความเน่าออกหมด ร่างกายมันจะสะอาด พอสะอาดปุ๊บเนี่ยเขาสามารถที่จะดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์ให้กับเราได้ทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นตัวของ Nature Tea เนี่ยจะมีความแตกต่างจากยาระบายในท้องตลาดนะคะ ตัวข้างกล่องของ Nature Tea เนี่ยเรามีความจำเป็นที่เราจะต้องระบุตามที่อย.กำหนดนิดนึงก็คือว่าของเราจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคำว่า tea นะคะ Nature Tea หรือว่าชาฝรั่งเนี่ยอะไรก็ตามที่แม้กระทั่งใบไม้ดอกไม้ที่เอาไปชงกับน้ำร้อนเขาจะเรียกว่า tea หมดเลย ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีคาเฟอีน นึกออกใช่ไหมคะ มันไม่ใช่ชาอย่างที่บ้านเราคิดกัน ทีนี้ Nature Tea เนี่ยมันคือสมุนไพรแบบธรรมชาติทั้งหมดคือ 9 ชนิดหลักๆ คือมาร์ชเมลโล่ ท่านต้องจำให้ได้ว่ามันคือมาร์ชเมลโล่เป็นตัวหลักแล้วก็มีคาโมไมล์นะคะคาโมไมล์เองเนี่ยเป็นตัวที่แก้อักเสบได้ดี เพราะฉะนั้นถ้าคนนั้นเนี่ยมีปัญหาการอักเสบในช่องท้องนะคะมีการหมักมีการเน่าคาโมไมล์จะรักษาได้ดี ส่วนมาร์ชเมลโล่จะเป็นตัวที่ใช้ในแง่ของการขับเมือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมือกที่อยู่ในหลอดลมนะคะเมือกที่อยู่ในลำไส้อะไรก็ตามที่เป็นเมือกเขาจะช่วยให้มันนิ่มตัว แล้วก็ให้เนื้อของเราเนี่ยค่ะสร้างเมือกใหม่ที่มันใสขึ้น แล้วก็มันจะดันเมือกเก่าที่เป็นตะกอนแข็งๆเนี่ยหลุดออกมาให้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะแตกต่างจากภายนอกสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นพวกชาระมิงชาฟิตเนสทั้งหลายที่ท่านเห็นในท้องตลาด พวกนั้นก็จะใช้เซนนาตัวเดียวก็คือมะขามแขก ปัญหาคือใช้ สิ่งเดียวเพื่อวัตถุประสงค์เรื่องเดียวมันต้องใช้ปริมาณที่เยอะพอกินไปนานๆปุ๊บร่างกายติดเซนหน้านะคะกินไปมากๆปุ๊บลำไส้เสียสภาพพอถึงวันหนึ่ง3 ปีลำไส้จะชาแล้วก็ไม่ทำงานอีกเลยสุดท้ายหมออาจจะต้องตัดลำไส้ออกประมาณสัก2 ฟุตเพื่อตัดต่อลำไส้ใหม่นะคะอันนั้นคือข้อเสียของในท้องตลาดแต่ตัวนั้นไม่ใช่ดีท็อกซ์เพราะว่าอะไรคนที่กินเซนน่าแบบนั้นเป็นประจำหน้าตายังหมองคล้ำอยู่กลิ่นตัวยังมีอยู่แสดงว่าสารพิษไม่ได้ลดลงนะคะแต่ของเราเนี่ยเราบอกเลยว่าเราเป็นชาดีท็อกซ์คำว่าดีท็อกซ์คือการล้างสารพิษอะไรก็ตามที่เป็นอาการของการมีสารพิษสะสมมันจะลดลงแต่ทีนี้ตัวนี้เนี่ย ถ้าท่านไปเจอคนที่ติดยาระบายมาก่อน นะคะอาจจะต้องใช้วิธีการสลับวันกับเขาไปก่อนเพราะว่าการเลิกยาระบายแบบกระทันหันของเขานะคะแล้วมาใช้ตัวที่ในแง่สรรพคุณในการระบายของเราเนี่ยไม่เยอะมากนะคะเราต้องการคลายเมือกเราไม่ได้ต้องการระบายแบบนั้นเพราะฉะนั้นการคลายเมือกเนี่ยต่อให้ถ่ายแบบท้องเสียแบบวันแรกเมือกก็หลุดออกไม่หมดนะคะแต่ว่าลำไส้เนี่ยมันจะบวมแทนนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือต้องให้เวลาในการขับเมือกของเขาอันนี้คือสิ่งที่มันถึงจะช่วยได้เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านไปเจอชาแบบนั้นภายนอกท่านบอกได้เลยแต่นั้นไม่ใช่ชาล้างพิษ มันเป็นแค่ยาระบายแต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นชาที่เพื่อล้างสารพิษในลำไส้นะคะเพราะฉะนั้นท่านสามารถกินสลับวันกับพวกยาระบายของเขาไปก่อนได้ในช่วงแรกนะคะอย่าเพิ่งไปหยุดแบบยาระบายที่รุนแรงของเขาหรือบางคนอาจจะไปเจอคนที่กินยาระบายแบบประเภท10 เม็ดซึ่งคนปกติก็กิน2 เม็ดแบบนั้นคือลำไส้มันพังไปแล้วเดี๋ยวจะมาเข้าคอร์สในเรื่องของการฟื้นฟูลำไส้แทนเขาเรียกว่าพวกนั้นเป็นพวกลำไส้แห้งเราต้องมาฟื้นเขาโดยการฟื้นเชื้อในลำไส้ใหม่ฟื้นความนุ่มในลำไส้ของเขาใหม่ด้วยการใช้ไบออไซด์ทูผสมกับยาคูหรือว่าโยเกิร์ตแล้วให้เขาทานเพื่อสร้างไฟเบอร์กับเชื้อนะคะประมาณ1 เดือนลำไส้จะกลับมานุ่มนะคะแล้วต่อไปเขาก็สามารถขับถ่ายได้เองโดยที่ไม่ต้องมีชาระบายช่วยเพราะฉะนั้นในส่วน NaturesT เนี่ยออนจะชอบมากเพราะว่า 1 รสชาติดีหอมนะคะใช้ง่ายเพราะฉะนั้นเวลาที่จะให้กับลูกค้าท่านต้องถามมองหน้าแล้วถามก่อนเวลาส่งให้เสร็จอย่าเพิ่งให้ไปเลยนะคะ จับมือแล้วถามถ่ายง่ายหรือว่าถ่ายยาก นะคะสำคัญนะคะถ้าท่านไม่มั่นใจออนแนะนำว่าให้ซื้อเป็นใบปลิวเล็กๆของ NaturesT ค่ะเสียบลงไปในกล่องแล้วใส่เบอร์โทรของท่านไปเลยเพราะว่าในใบปลิวเนี่ยหน้าตาจะเหมือนกับในหนังสือแคตตาล็อกนะคะเป็นใบปลิวเล็กๆในนั้นจะบอกเลยว่าถ้าถ่ายง่ายแช่แค่ 1-2 นาทีเพราะคนถ่ายง่ายเราไม่ต้องการไปกระตุ้นนะคะใน NaturesT เนี่ยมันจะมีสมุนไพรทั้งหมด9ชนิดชนิดแรกคือมาร์ชเมลโล่เป็นรากไม่มีสีนะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่ขับเมือกที่แท้จริง แต่ทีนี้พอเราแช่นานขึ้นนะคะตัวที่มีสีจะเริ่มละลายออกมาเพราะนั้น เวลาแช่มากขึ้นนะคะนาทีที่ 3 4 5 6 เป็นต้นไปตัว senna buckthorn ซึ่งเป็นตัวยาระบายเนี่ยมันจะละลายออกมาทีหลังเพราะนั้นเราตั้งเวลาได้ท่านถ้าเจอคนถ่ายง่าย 1-2 นาทีเพื่อล้างเมือกถูกไหมคะแต่ถ้าเจอคนถ่ายยากท้องผูกแช่นานขึ้นเพื่อให้ตัวที่เป็นตัวช่วยระบายละลายออกมาสีมันถึงจะเข้มเพราะนั้นต้องใช้ให้ดีนะคะถามจับมือถามนิดเดียวเองนะคะเพราะนั้นในคนที่ เคยสวนมาก่อนเคยเจอใช่ไหมคะสวนทวารมาก่อนถ้าเขาสวนทวารมาก่อนเนี่ยช่วงล่างสะอาดแค่2ฟุตนะคะอีก25ฟุตยังเน่าอยู่นะคะก็ให้เขาดื่มชาของเราแต่ว่าใช้เวลาแค่7วันสำหรับการเริ่มต้น